เครื่องดื่มที่มีสีดำเหมือนหมึก มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย มันทำจากน้ำและผลไม้จากพุ่มไม้ที่เรียกว่าบูโน คุณคงเดาได้ว่ามันคือคำอธิบายของกาแฟ นี่คือคำอธิบายของกาแฟโดยแพทย์ชาวเยอรมันผู้ซึ่งเดินทางไปยังตะวันออกใกล้ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 เป็นเวลา 10 ปี ทุกวันนี้คุณไม่ต้องผจญภัยไปในที่ที่ไม่รู้จักเพื่อที่จะได้ดื่มของเหลวที่มีค่าสักถ้วย คุณสามารถชงเองได้ที่บ้านหรือไปที่ร้านกาแฟที่ใกล้ที่สุดก็ได้ ในปี 2023 ในสหรัฐอเมริกาเพียงแห่งเดียวมีร้านกาแฟมากกว่า 72,000 แห่ง ทีนี้ลองจินตนาการถึงโลกทั้งใบดูสิ เมื่อพูดถึงกาแฟ คุณจะนึกถึงประเทศใดเป็นประเทศแรก อิตาลีหรือฝรั่งเศส แต่ความจริงก็คือ ฟินแลนด์เป็นประเทศที่ปลูกกาแฟมากที่สุดในโลก ลองนึกภาพดู ผู้ใหญ่ชาวฟินแลนด์บริโภคกาแฟมากถึง 27.5 ปอนด์ต่อปี ในขณะที่ชาวอเมริกันบริโภคเพียง 11 ปอนด์เท่านั้น นอร์เวย์ครองอันดับ 2 อย่างภาคภูมิใจ และเดนมาร์กคว้าอันดับที่ 3 กลับบ้านไป อิตาลีและฝรั่งเศสไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับแรกด้วยซ้ำ และในแต่ละวัน ผู้คนบนโลกของเราดื่มกาแฟประมาณ 1,600 ล้านถ้วย หากคุณวางแผนที่จะทำลายสถิติอายุยืน งั้นกาแฟก็อาจจะมีประโยชน์ งานวิจัยที่จัดทำโดย Harvard Health Publishing ระบุว่า ผู้ที่ดื่มกาแฟ 3-4 แก้วต่อวันมีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวขึ้น ฟังดูดี แต่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด จีอันคามุน หนึ่งในผู้ที่มีอายุมากกว่า100 ปีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกยอมรับว่าเธอจะดื่มกาแฟกับนมเป็นอาหารเช้า และเธอมีอายุยืนยาวอย่างไม่น่าเชื่อถึง 122 ปี กาแฟไม่เพียงแต่พิสูจน์ว่าช่วยให้คนอายุยืนได้ แต่แมวก็เช่นกัน นี่คือเจ้าครีมพัฟจากเท็กซัส มันเป็นแมวที่มีอายุยืนถึง 38 ปี เจคเพอร์รี่ เจ้าของครีมพัฟได้แบ่งปันรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงของเขา ครีมพัฟมักจะกินอาหารแมวแบบแห้ง ไข่ เบคอนไก่งวง และเอาล่ะ ก็ไม่มีอะไรพิเศษที่นี่ แต่เจ้าแมวตัวนี้เป็นแฟนตัวยงของกาแฟเช่นกัน เจ้าครีมพัฟชอบดื่มกาแฟใส่ครีม ต่อไปนี้เป็นคำถามสำหรับคุณ แก้วกาแฟของคุณสีอะไร เรื่องของเรื่องก็คือ ภาชนะที่คุณใช้ดื่มเครื่องดื่มนั้นมีความสำคัญมาก มีบางสี เช่น สีเคลือบที่มีสารตะกั่วสามารถปล่อยสารพิษออกมาในเครื่องดื่มของคุณได้ แก้วที่เคลือบด้วยสีแดงและสีส้มมักจะมีสารตะกั่ว ดังนั้น หากคุณต้องการให้ปลอดภัย ให้เลือกใช้แก้วที่ทำจากแก้ว เซรามิก หรือสแตนเลส นอกจากนี้ แก้วที่ทำจากพลาสติกหรืออลูมิเนียมก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน เนื่องจากมันอาจจะปล่อยสารที่ไม่พึงประสงค์ออกมาเช่นเดียวกับแก้วเคลือบ แต่สีก็มีความสำคัญด้วยเหตุผลทางจิตวิทยาเช่นกัน มีการทดลองเกี่ยวกับการรับรู้กาแฟตามสีแก้ว กลายเป็นว่าถ้าเราดื่มกาแฟจากแก้วสีขาว มันจะทำให้ดูหวานน้อยกว่าเครื่องดื่มกาแฟจากแก้วสีฟ้าหรือแก้วใส กาแฟมีบทบาทสำคัญในการแข่งขันกีฬาที่สำคัญ ย้อนกลับไปในปี 1932 นักกีฬาชาวบราซิลไม่สามารถเดินทางไป LA เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็พบวิธีแก้ปัญหา เจ้าหน้าที่ขนนักกีฬาขึ้นเรือที่เต็มไปด้วยกาแฟ กาแฟนั้นถูกขายระหว่างทาง ดังนั้นมันจึงช่วยเป็นทุนในการเดินทางของนักกีฬาได้ กาแฟยังเป็นกุญแจสู่ชีวิตครอบครัวที่มีความสุข หรืออย่างน้อยก็เคยเป็น ในศตวรรษที่ 15 ในเมโสโปเตเมีย กาแฟมีความสำคัญมากเมื่อเป็นเรื่องของการแต่งงาน ผู้ชายจะเลือกภรรยาในอนาคตโดยพิจารณาจากความสามารถในการชงกาแฟ โชคดีที่เรามีเครื่องชงกาแฟในทุกวันนี้ เราจึงเลือกคู่ครองตามบุคลิกของพวกเขาได้ และในกรุงคอนสแตนติโนเปิล ภรรยาคนหนึ่งสามารถฟ้องหย่าได้ในกรณีที่สามีของเธอไม่ได้จัดหากาแฟให้เธอเพียงพอ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม คุณต้องใช้เมล็ดกาแฟประมาณ 56 เมล็ดในการชงกาแฟ 1 ช็อต บีโธเฟน ใช่ ผมกำลังพูดถึงหนึ่งในผู้สร้างเพลงฮิตตลอดกาล เขาจะนับเมล็ดกาแฟ 60 เม็ดเพื่อชงกาแฟยามเช้าของเขา ผมเดาว่ามันเป็นพิธีกรรมมากกว่าสูตรเฉพาะนะ เฮ้ย คุณมีพิธีกรรมอะไรสำหรับกาแฟตอนเช้าไหม โยฮันเซบาสเตียนบาคผู้สร้างเพลงฮิตอีกคนถึงกับอุทิศคันตตาให้กับกาแฟที่เขาเรียกว่า Coffee Cantata ชื่อมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่แล้วใช่ไหม คันตตาที่ว่านั้นเล่าถึงการพึ่งพากาแฟ แม้ว่ากาแฟดำจะเป็นประเภทที่พบได้บ่อยที่สุด แต่ทุกคนก็คงเคยลองคาปูชิโน่อย่างน้อยหนึ่งครั้ง อย่างไรก็ตามมันได้ชื่อมาจากสีสุดท้ายของเครื่องดื่ม มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนคล้ายกับสีของเสื้อคลุมคาปูชิน นอกจากนี้ เสื้อคลุมยังมี hood และคำว่า hood แปลเป็นภาษาอิตาลีว่าคาปูชิโอ ตอนนี้ชื่อก็ฟังดูสมเหตุสมผลแล้ว ผู้ที่ไม่ชอบใช้เวลาในการชงกาแฟมักจะเลือกกาแฟสำเร็จรูป เรามากล่าวสุขสันต์วันเกิดให้กาแฟสำเร็จรูปที่จะมีอายุครบ 116 ปีเร็วๆนี้กัน มันถูกคิดค้นขึ้นเมื่อในปี 1907 และจนถึงปี 1970 ผู้บริโภคจำนวนมากวิจารณ์ว่ามันมีรสชาติที่ด้อยกว่า อย่างไรก็ตาม ในปี 1970 เทคโนโลยีได้เปลี่ยนไป และผู้ผลิตอ้างว่ารสชาติของมันเกือบจะเหมือนกาแฟสด นอกจากนี้ กาแฟสำเร็จรูปยังสร้างสิ่งยอดนิยมอีกอย่างคือตู้จำหน่ายกาแฟ รถต้นแบบคันแรกถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี 1947 และอยู่กับเรามาตั้งแต่ปี 1950 นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์บางอย่างที่คุณไม่ต้องการกินร่วมกับกาแฟด้วย หมายเลข 1 เนื้อสัตว์ หลักการง่ายๆ คือ กาแฟสามารถดูดซึมสังกะสีในร่างกายได้ ดังนั้นการดื่มกาแฟหลังจากที่กินสิ่งที่มีสังกะสีจึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ผมกำลังพูดถึงเนื้อแดง หอยนางรม และถั่ว หมายเลข 2 อาหารทอด อาหารประเภทดังกล่าวมักจะมีสิ่งที่เรียกว่าไขมันไม่ดีอยู่มาก และเมื่อคุณกินมันร่วมกับคาเฟอีน ส่วนผสมนี้จะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของคุณ อันดับ 3 อาจจะทำให้แปลกใจ แต่ถึงกระนั้น กาแฟกับนมก็ยังไม่ใช่คู่ที่ดีที่สุด กาแฟจะทำให้ไม่สามารถดูดซึมแคลเซียมได้ ดังนั้นในทางเทคนิคแล้วคุณจึงไม่ได้รับสารอาหารจากนมมากนัก ญี่ปุ่นดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟ ผมหมายถึงคุณรู้จักสถานที่อื่นที่คุณสามารถจิบกาแฟได้จริงๆไหม ผมก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้น สปาน้ำพุร้อนและสวนน้ำใกล้โตเกียวเหล่านี้จึงมีชื่อเสียงในด้านอ่างน้ำร้อนที่ไม่ธรรมดา มีห้องอาบน้ำทั้งหมด 26 ห้อง และอ่างเหล่านั้นเต็มไปด้วยกาแฟ ชาเขียว และเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาใช้เฉพาะวัตถุดิบที่สดใหม่และมีการเติมน้ำใหม่ทุกวัน ดังนั้นในการทำอ่างกาแฟ พวกเขาจะชงเมล็ดกาแฟด้วยน้ำจากน้ำพุร้อนธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผล ตั๋วสำหรับผู้ใหญ่มีราคาประมาณ 36 ดอลลาร์ และหากคุณพยายามทำอ่างกาแฟด้วยตัวเอง คุณอาจจะต้องเสียเงินมากกว่านี้ ถึงเวลาหักล้างความเชื่อแล้ว กาแฟดีแคฟมีคาเฟอีน เครื่องดื่มไม่มีคาเฟอีนขนาดกลางมีคาเฟอีนประมาณ 7 มิลลิกรัม ในขณะที่กาแฟทั่วไปมีประมาณ 70 มิลลิกรัม ใช่ มันน้อยกว่าถึง 10 เท่า แต่ก็เพียงพอที่จะรบกวนการนอนหลับของคุณ สำหรับกาแฟคลาสสิก โปรดจำไว้ว่าคาเฟอีนมีครึ่งชีวิต 6 ชั่วโมง ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงในการกำจัดออกจากร่างกายของคุณอย่างเต็มที่ กาแฟเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามทั้งก่อนเข้านอนและหลังตื่นนอน คอร์ติซอล ฮอร์โมนแห่งความเครียด ไม่เพียงแต่รับผิดชอบต่อความเครียด แต่ยังรวมถึงวงจรการนอนหลับด้วย เวลาจะพุ่งสูงขึ้นระหว่าง 8 โมงถึง 9 โมงเช้า ดังนั้นการดื่มกาแฟสักถ้วยจะเพิ่มความวิตกกังวลในตอนเช้า ให้ดื่มกาแฟเมื่อระดับคอร์ติซอลต่ำที่สุด นอกจากนี้มันยังเพิ่มสูงขึ้นระหว่างเที่ยงวันถึงบ่ายโมง และระหว่าง 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งด้วย อย่าดื่มกาแฟในช่วงเวลานี้ หลายคนเชื่อว่าการดื่มกาแฟไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ ควรเลือกดื่มน้ำที่มีคุณภาพดีและเครื่องดื่มอื่นๆจะดีกว่า แต่หากคุณไม่สามารถปฏิเสธความพึงพอใจที่ทำให้รู้สึกผิดนี้ได้ ให้ลองซื้อถ้วยเก็บอุณหภูมิและชงกาแฟเองที่บ้าน คุณจะประหยัดเงินและทรัพยากรได้ เนื่องจากถ้วยกาแฟแบบใช้แล้วทิ้งไม่สามารถรีไซเคิลได้ และต้องใช้เวลาอย่างน้อย 20 ปีในการย่อยสลาย การเข้าร้านกาแฟอาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันของคุณ แต่คุณเคยนับไหมว่าคุณใช้จ่ายไปกับกิจวัตรตอนเช้าไปเท่าไหร่ คนรุ่นมิเลเนียลใช้เงินซื้อกาแฟมากกว่า 2,000 ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งอาจเป็นการลงทุนมากกว่าที่พวกเขาทำเมื่อเกษียณอายุ